สวัสดีค่ะ ไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปนะคะ วันนี้พามาชมตัวตู้คอนเทนเนอร์ที่ทำเป็นร้านคาเฟ่นะคะ โดยตัวตู้นี้นะคะสามารถดัดแปลงเป็นร้านอาหารนะคะ เป็นร้านกาแฟนะคะ หรือว่าโชว์รูมหรือร้านขายสินค้าต่างๆได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราใช้ตู้คอนเทนเนอร์ขนาด ยี่สิบ ฟุตนะคะ เกรดส่งออกไม่รั่วไม่ซึมค่ะ นำมาตัดเจาะทำสีนะคะ โดยสีทั้งด้านภายในและก็ด้านภายนอกนะคะ ลูกค้าเลือกได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ เรามีชาร์ตสีให้เลือกนะคะ ฝั่งท้ายตู้นะคะ เราทำเป็นกระจกบาน fix แบบนี้นะคะ บานเต็มช่องค่ะ ในส่วนของด้านข้างประตูนะคะ เราก็คือทำเป็นบาน fix เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีตัวประตูบานเลื่อนคู่นะคะ ตัวประตูนะคะไซส์หนึ่งเมตรหกสิบคูณสองเมตรค่ะ ลักษณะการวางกระจกของใบนี้นะคะ เราจะวางเป็นรูปทรงตัว L นะคะ ไว้สำหรับโชว์สินค้านะคะ แล้วก็เป็น display โชว์รูมบริเวณต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นร้านอาหารคาเฟ่ได้นะคะ ฟังก์ชันภายในนะคะ ตัวผนังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผนังหรือฝ้าเพดานนะคะ เราใช้เป็นผนังเดิมๆของตัวตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ทาเป็นสีครีมนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ตัวกระจกนะคะ เราใช้เป็นอลูมิเนียมนะคะ กรอบขาวกระจกใสค่ะ เพิ่มความสว่างภายใน ในส่วนของพื้นนะคะ เราใช้พื้นเป็นกระเบื้องยางลายไม้สีอ่อนค่ะ เพื่อเพิ่มความเข้ากันกับระหว่างผนังกับตัวพื้นนะคะ ตัวนี้นะคะภายในนะคะมีพื้นที่ประมาณ สิบห้า ตารางเมตรค่ะ ฝั่งประตูตู้เดิมนะคะ เราสามารถเปิดออกได้ไว้ขนถ่ายสินค้าเข้ามาด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะลักษณะของตัวตู้นะคะ จะเน้นตัวกระจกให้มีความสว่างนะคะ โชว์ให้คนภายนอกนะคะ เห็นเข้ามาภายในได้ค่ะ ตัวระบบไฟฟ้านะคะ เราก็จะมีแอร์หนึ่งตัวนะคะ ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู ค่ะ ตัวระบบปลั๊กไฟนะคะ สวิตช์ไฟนะคะ รวมถึงไฟแสงสว่างทุกชิ้นเรามีมอกทุกชิ้นเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเราจะมีเบรกเกอร์ควบคุมนะคะ เป็นเบรกเกอร์ไฟ แล้วก็มีตัวเบรกเกอร์แอร์แยกกันด้วยค่ะ มีพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะคะ ในส่วนของใบนี้นะคะ ก็คือความกว้างภายในความสว่างนะคะ ได้จากตัวไฟแสงสว่าง แล้วก็ตัวกระจกนะคะ ทั้งหมดของตู้นะคะ ถ้าลูกค้าทำเป็นคาเฟ่กั้นครัวนะคะ ก็กั้นได้บริเวณด้านนี้เลยนะคะ แล้วก็โหลดถ่ายสินค้าเข้ามาบริเวณฝั่งท้ายตู้เดิมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นช่องทางให้ลูกค้าเข้าหรือจะ display สินค้าก็ได้ค่ะ ใบนี้นะคะก็คือตัวนี้เราสามารถเลือกสีได้ทั้งภายในภายนอกนะคะ แล้วก็เลือกสามารถบุฉนวนกันความร้อนต่างๆได้ อันนี้เป็นตัวเบรกเกอร์ไฟนะคะ เบรกเกอร์แอร์ แล้วก็ตัวพัดลมดูดอากาศ ทุกชิ้นมีมอกทุกชิ้นค่ะ มีการรับประกันจากศูนย์โรงงานโดยตรงค่ะ แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะคะ ยี่ห้อ ที ซี แอล ค่ะ ตัวนี้ก็รับประกันโรงงานเช่นเดียวกัน ใครสนใจนะคะที่จะทำตัวร้านคาเฟ่ร้านค้านะคะ หน้าตาแบบนี้หรือแบบอื่นๆที่ดัดแปลงจากตัวตู้คอนเทนเนอร์นะคะ หรือจะเป็นตัวตู้อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น ไอโซวอล นะคะ เมทัลชีทนะคะ หรือว่าเป็นตัวเชอร่า หรือมีแบบที่ต้องการ ไม่รู้จะผลิตที่ไหนนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่ไทยคอนเทนเนอร์กรุ๊ปได้เลยค่ะ โทรเลย ศูนย์ แปดเก้า หนึ่งหนึ่งสอง สามเจ็ดเจ็ดสาม หรือว่าเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการตอบคำถามนะคะ รบกวนแอดไลน์มาที่ แอท ไทยคอนเทนเนอร์ ค่ะ